สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ Star Record นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสมาในวันนี้ และในวันนี้ครับ ผมจะวาดดวงดาวดวงใหม่ที่มีความงดงาม และเจิดจรัสไม่แพ้ดวงดาวดวงใดบนท้องฟ้า และดาวดวงใหม่ดวงนั้นก็คือ เดือนเด่นแดนดาวครับ ขอโทษนะครับทุกท่าน ขอโทษทีครับ
คุณคะแอนนี่หายตัวไปค่ะ
หายไปได้ยังไง
พรีมไม่ทราบเหมือนกันค่ะแอนนี่ให้พรีมไปชงชาพอพรีมกลับมาที่ห้องแอนนี่ก็หายไปแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปตามหาให้เจอสิผมว่าอยู่แถวนี้แหละ
ค่ะ
ขอโทษทีนะครับ พอดีว่าดาวดวงใหม่ของเราเนี่ย ตื่นเต้นไปหน่อยฮะ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ผมขอโทษทีครับ ขอโทษครับ
คุณคมกฤชคะ นี่ก็เลยเวลามาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
คือผมต้องขอโทษนะครับช่วยรบกวนรออีกสักครู่นะครับ
นี่พี่รอมานานแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวพี่ยังมีไปทำข่าวที่อื่นอีกนะคะ
ครับผมขอโทษจริงๆครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างเจอไหม
ไม่เจอเลยค่ะ พรีมว่าแอนนี่ หนีไปแล้วแน่เลยค่ะ
เราจะหนีไปไหนอะ
คิตตี้คีด่วนเลย
นี่ก็ได้ไลน์ของคุณชลดาเหมือนกัน
มีเพจคิดที่ขี่มา
นี่ค่ะ
นี่ก็เปิดสิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในเพจนะคะ วันนี้ดาขอแจ้งให้ทราบว่าค่ายคิตตี้คีเนี่ย มีแขกคนสำคัญมาเยี่ยมด้วยค่ะ ส่วนจะเป็นใครนั้นไปพบกับคุณสัตยาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆที่กำลังรับชมในไลฟ์ของเพจคิตตี้คีอยู่นะครับ ผมสัตยาเป็นเจ้าของค่ายคิตตี้คีครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยครับ ที่จะได้เปิดตัวนักร้องคนแรกของค่ายนะครับ ซึ่งเธอคนนี้นะครับเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยครับ และก็เป็นขวัญใจของชาวอุบลอีกด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเดือนเด่นแดนดาวครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ
ผมก็ขอบคุณคุณเดือนเด่นมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับค่ายคิตตี้คี
เดือนเด่นก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้ทำงานกับคุณสัตยาค่ะ เดือนเด่นอยากทำงานกับคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไม่ขโมยผลงานเพลงของคนอื่น และที่สำคัญนะคะไม่เอาเปรียบศิลปินด้วยค่ะ
โอ้โหคุณเดือนเด่นนี่แฟนเพลงเยอะมากเลยนะครับ อยากจะบอกอะไรแฟนๆไหมครับ
ก็วันนี้เดือนเด่นจะได้เป็นนักร้องเต็มตัวแล้วนะคะ เดือนเด่นสัญญานะคะว่าจะผลิตผลงานเพลงออกมาให้แฟนคลับหรือแฟนเพลงเนี่ยได้ม่วนซื่นกันเลยนะคะแล้วก็ติดตามผลงานของเดือนเด่นด้วยนะคะ
โอ้โหตอนนี้มีคนเข้ามาชมไลฟ์สด1,000 กว่าคนแล้วครับแฟนคลับเยอะจริงๆนะครับถ้าอย่างนั้นผมก็ขอให้แฟนๆทุกคนนะครับร่วมกันเป็นสักขีพยานในการเซ็นสัญญาครั้งนี้ด้วยครับ
จะถึงคิวคุณแล้วพร้อมไหมคะ
พร้อมตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วล่ะครับ
คุณเดือนเด่นสวยจังเลยค่ะแฟนคลับคอมเมนต์
ขอบคุณค่ะ
คุณคมกิจคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมคุณเดือนเด่นถึงได้ไปเซ็นสัญญากับคิตตี้คีล่ะคะ
ใจเย็นก่อนนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขอโทษทีนะ
งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวสิคะ
บัคกะบูอินเตอร์